สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตพานานาทุกท่านมาดูสภาพกรองอากาศที่มีระยะการใช้งานที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งในระหว่าง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนี้นะครับไม่ได้ทำการเปิดออกมาเป่าเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ขออนุญาตเรียนแจ้งเพิ่มเติมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่นะ เอฟ ซี ผู้สนับสนุนได้ทำการสนับสนุนการทำคลิปนี้เข้ามานะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปนี้ขึ้นนะครับแล้วนะ เอฟ ซี ผู้สนับสนุนท่านนี้ก็ใจกว้างมากๆนะครับที่จะเผยแผ่คลิปนี้เป็นแบบสาธารณะแบบ เต็มรูปแบบเลย นะครับ ฮะประมาณนี้นะครับแต่ก็ขออนุญาตเรียนแจ้งเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ทำร้ายจิตใจผมมากนะครับโดยปกตินะครับ ผมจะ เปิดเอากรองอากาศออกมาเป่าทุกๆ สองพัน กิโลเมตร นะครับแต่ว่า คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่สามารถเปิดกรองออกมาเป่าได้เลยนะครับตั้งแต่เปลี่ยนเข้าไปใหม่ๆจนถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับตอนนี้ระยะทางก็ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วนะครับจริงๆไม่ถึงหรอก เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับว่าสภาพของกรองอากาศที่ใช้งาน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแบบไม่เป่าเลยในระยะการใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับ ถัดไปนะครับนานาทุกท่านเดี๋ยวพานานาทุกท่านนะครับมาดูสภาพกรองอากาศที่มีระยะการใช้งานที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแบบเต็มๆนะครับ กรองอากาศเป็นของตรีเพชรนะครับรหัส T ตรงนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตขอบพระคุณนา เอฟ ซี ผู้สนับสนุนเป็นอย่างสูงมากๆนะครับที่กรุณาสนับสนุนกรองอากาศแท้ตรีเพชรรายการนี้มาให้กับผมนะครับเพื่อใช้ในคลิปนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกัน นี่ก็คือด้านหน้านะครับ นะประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหน้าถัดไปเป็นด้านหลังครับ นะประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือสภาพของกรองอากาศที่มีระยะการใช้งาน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแบบเต็มๆนะครับ สภาพเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถัดไปนะครับนานาทุกท่าน เดี๋ยวพานานาทุกท่านนะครับ มาดูข้อมูลเชิงเทคนิคของกรองอากาศกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของตรีเพชรรหัส T ของ ISUZU รหัสศูนย์ อายุการใช้งานของเขาจริงๆเลยนะครับ ตามข้อมูลเชิงเทคนิคก็คือ สองหมื่น กิโลเมตร แต่โดยปกตินานาทุกท่านจะเปลี่ยนที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร นั่นถือว่าดีมากๆนะครับ และก็เหมาะสมที่สุดแล้ว แต่ข้อมูลอายุของเขาจริงๆก็คือ สองหมื่น กิโลเมตร นะครับ ทีนี้มีข้อแม้นะครับ ถ้าเราจะใช้งานเข้าไปจนถึงอายุ สองหมื่น กิโลเมตร เราจำเป็นจะต้องถอดเขาออกมาเป่าทุกๆ ห้าพัน กิโลเมตร ในเส้นทางปกติ และทุกๆ สองพัน กิโลเมตร ในเส้นทางที่มีฝุ่นมากๆ เราถึงจะใช้งานเขาไปถึง สองหมื่น กิโลเมตรได้นะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเราใช้งานเขาครบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วนะครับ เราต้องถอดเขาออกมาเช็ค ลักษณะภายนอกของเขาว่า พร้อมที่จะใช้งานต่อหรือไม่นะครับ คีบล้มหรือไม่นะครับ ใยแก้วด้านหลังฉีกขาดหรือไม่นะครับ มีลักษณะที่เพียงพอที่จะใช้งานต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเขาอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานก็สามารถใช้งานต่อไปได้จนถึง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อครบระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตร เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนทันทีนะครับ กองเขาจะเป็นกองกระดาษนะครับ เขามีอายุการใช้งานนะครับ การโฟลของอากาศจะลดลงตามอายุการใช้งานของเขานั่นเองนะครับ นานาทุกท่าน นี่ก็คือข้อมูลเชิงเทคนิคของกรองอากาศนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลเชิงเทคนิคให้กับนานาทุกท่านได้ทราบอีกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับกรองอากาศ สามจุดศูนย์ VGS และกรองอากาศ สองจุดห้า VGS สามารถใช้ทดแทนกันได้หรือไม่ ข้อมูลเชิงเทคนิคมีดังนี้ครับ กรองอากาศ สามจุดศูนย์ VGS นะครับ สามารถใส่ทดแทน สองจุดห้า VGS ได้ กรอง สามจุดศูนย์ VGS สังเกตได้ง่ายๆนะครับ เขาจะมีใยแก้วอยู่ด้านล่าง ลักษณะนี้นะครับ ส่วนกรอง สองจุดห้า VGS จะไม่มีใยแก้วนะครับสำหรับกรอง สองจุดห้า VGS ไม่สามารถใส่ทดแทน สามจุดศูนย์ VGS ได้นะครับ เพราะว่าเทอร์โบ สามจุดศูนย์ VGS จะมีการดึงอากาศที่มากกว่า สองจุดห้า VGS อยู่พอสมควร ถ้าไม่มีใยแก้วนะครับ ใยแก้วตัวนี้นะครับ เป็นตัวกรองก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาเป็นค้ำโครงด้วย ถ้าเรานำกรอง สองจุดห้า VGS มาใส่กับ สามจุดศูนย์ VGS นะครับ คีบเขาจะล้มเลยนะครับ เนื่องจากเทอร์โบ สามจุดศูนย์ VGS จะดึงอากาศที่มากกว่านั่นเองและรุนแรงกว่านะครับ นานาทุกท่าน ถัดไปนะครับนานาทุกท่านผมก็ได้นำกรองอากาศไปเป่าฝุ่นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือด้านหน้านะครับ ส่วนนี้ก็คือด้านหลัง เป่าเท่าที่เราเป่าได้นะครับแต่ขอให้เป่านะครับก็จะมีฝุ่นออกมาให้เราเห็นบ้างนะครับทั้งที่เรามองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นนะครับแต่มีอย่างแน่นอน นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ อ่าทีนี้ เรามาตรวจสภาพกันนะครับคีบเขาปกติ ไม่ล้มนะครับ มีเอียงๆอยู่บ้างนะครับแต่พอใช้งานได้นะครับด้านข้างยังไม่ล้ม อยู่ในสภาพที่ดีนะครับอีกฝั่งนึง ก็ยังไม่ล้มนะครับอยู่ในสภาพที่ดีนะครับใยแก้ว ไม่มีการฉีกขาด นะครับ อยู่ในสภาพที่ดี อ่าเพียงพอนะครับที่กรองอากาศรายการนี้จะได้ไปต่อ นะครับเดี๋ยวผมจะใช้งานเข้าไปจนถึง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับแต่ว่า ผมจะถอดเขาออกมาเป่าทุกๆ สองพัน กิโลเมตร นะครับประมาณนี้เดี๋ยวพอถึง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้กับนานาทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าสภาพเขาจะเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าถ้าเขาไปไม่ถึงนะครับผมก็จะทำคลิปให้กับนานาทุกท่านได้เห็นกันว่าทำไมเขาถึงไปไม่ถึง สองหมื่น กิโลเมตรสภาพเขาจะเป็นอย่างไร นะครับนานาทุกท่านอ่ะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่าน ตามที่นานาทุกท่านได้เห็นไปตั้งแต่ข้างต้นเลยนะครับ สภาพของกรองอากาศที่มีการใช้งาน หมื่น กิโลเมตรโดยที่ไม่มีการถอดออกมาเป่าเลยสภาพเขาเป็นอย่างไรนะครับและก็ข้อมูลเชิงเทคนิคทั้งหมดตามที่นานาทุกท่าน ได้เห็นได้ชมได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่ข้างต้นก็ตามนั้นเลยครับนานาทุกท่าน ในท้ายคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตขอบพระคุณนา เอฟ ซี ผู้สนับสนุนเป็นอย่างสูงมากๆนะครับที่กรุณาสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการทำคลิปเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ใช้ในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณนาย เอฟ ซี ผู้สนับสนุนเป็นอย่างสูงมากๆมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะนะครับ ในส่วนของคลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับนานา เอฟ ซี ทุกท่าน และก็น้องๆ เอฟ ซี ของผมทุกท่าน ในส่วนของวันนี้แล้วก็คลิปนี้ผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ